วันนี้มารีวิววิธีการทำเค้กโยเกิร์ตค่ะ ส่วนผสมนี้น้อยมากเลย ส่วนผสมนะคะก็จะมีแค่โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ น้ำผึ้ง ไข่ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หอมมาก นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากส่วนผสมแรกค่ะ เราใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ 480 กรัม เราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟอง แต่ว่าเราจะใส่ทีละฟองนะคะ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยค่ะ ค่อยๆคนส่วนผสมของเขาให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้ว เราก็ต่อฟองที่2ได้เลยจ้า ต่อด้วยฟองที่3ค่ะ บอกแล้วว่าวิธีการทำเค้กโยเกิร์ตนี้ใช้ส่วนผสมน้อยมาก แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่เยอะด้วยค่ะ มีแค่ตะกร้อมือเราก็ได้เค้กที่น่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยแล้ว แล้วก็ฟองสุดท้ายค่ะ ฟองที่4ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็จะคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผึ้งค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะ เราจะเอาความหวานจากธรรมชาติค่ะ ใส่น้ำผึ้งเข้าไปเลย แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือเหมือนเดิมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณหยิบมือนะคะ ไม่ต้องเยอะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะร่อนค่ะ ร่อนแป้งข้าวโพด เราจะใช้อยู่ประมาณ 40 กรัมนะคะ เราก็จะร่อนแป้งก่อนเพราะว่าป้องกันไม่ให้แป้งเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือเหมือนเดิมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน บอกแล้วว่ามันง่ายมากจริงๆค่ะ เค้กโยเกิร์ต แล้วก็อร่อยด้วย ส่วนผสมทั้งหมดก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมส่วนผสมนี้ตักใส่พิมพ์ค่ะ เพื่อจะเข้าอบนะ วันนี้เราก็จะใช้พิมพ์แบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ เราก็จะตักส่วนผสมประมาณ 3/4 ของถ้วยนะคะ ไม่ต้องเต็มมาก ในวันนี้นะคะที่เราทำสูตร เราจะได้ประมาณ 9-10 ถ้วยค่ะ แล้วเราก็เตรียมเข้าอบค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ 200 องศาค่ะ อบประมาณ 35-40 นาที นี่คือหน้าตาขนมที่เราอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปตกแต่งให้สวยงามกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะบีบวิปปิ้งครีมค่ะ เล็กๆตรงกลาง แล้วก็จะตกแต่งด้วยผลบลูเบอร์รี่สดนะคะ แบบนี้เลย ตกแต่งหน้าเขาให้สวยงามค่ะ ก็จะใช้ดอกไม้ใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะใช้ใบไทยค่ะ เป็นเฮิร์บนะคะ ซึ่งใบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไป สมัยนี้แมคโครนี้มีใบเอาไว้ใช้ตกแต่งเค้กนี้เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งแบบเป็นใบสีเขียวแบบนี้ หรืออาจจะเป็นใบไม้เป็นดอก ดอกไม้ก็ยังมีเลยค่ะ ลองหาซื้อได้ตามแมคโครนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะกับเค้กโยเกิร์ตของเรา น่าทานไหมล่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำก็น้อยด้วย วัตถุดิบก็น้อยด้วย แล้วก็ขายได้ด้วยนะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลย คลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ฝากติดตามในคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ